Triumph Street Triple เจ็ดหกห้า อาร์ เอส นะครับโฉมใหม่ล่าสุดมากับสีดำด้านสวยงามมาก คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วิ่ง สองพัน กว่ากิโลเท่านั้น อ่าดูของแต่งชิ้นแรกนะครับ ท่อ เอส ซี เบิกใหม่นะครับ ทรง Iconic ท่อเดิมเรามีให้อีกชุดนะครับ อยากให้ดูเดินมาสวยงามมากนะครับ อ่าสปูหลัง Evotech มีมาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้ได้เป็นการโลเอ้ย คันนี้ได้ท้ายสั้น Mad มาด้วยนะครับ MAD ยางหลังแล้วด้วย Debo Super Corsa ใช้งานได้เลยนะครับ คันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ย ได้โช้ค Öhlins กับปั๊ม Brembo มาจากโรงงานแล้ว โอเค กันแคลงเครื่อง จี บี Racing กันล้มซ้ายขวา Evotech นะครับ กันล้มหน้า Evotech เหมือนกัน การ์ดหม้อน้ำ Evotech เหมือนกัน ครบเซ็ตใช้งานได้เลย อยากให้ดูสีดำด้านใกล้ๆ สวยงามมากนะครับ กันล้มฝั่งซ้าย กันแคลงเครื่องฝั่งซ้าย ใหม่กริบนะครับ อยากให้ดูโซ่ ใหม่ๆเอี่ยมๆดูแทงนิดนึงนะครับ Öhlins ใหม่กริบนะครับ ใครใช้ใครได้ไปก็ใช้งานได้เลย เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ สองพันเก้าร้อย กิโลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ โอ้โห เอฟ ซี Iconic เสียงเล้าๆเลยนะครับ ราคาเราเปิดไว้เพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจโทรติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ